หัวข้อที่ 20 ใบมัดจำ เราจะคลิกเข้าที่ 3 ขีดด้านซ้ายบนนะคะ เลือกใบมัดจำ คลิกเพิ่มรายการค่ะ วันที่นะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้แต่เราไม่เปลี่ยนค่ะ VAT นะคะ เราจะเลือกว่าไม่มี VAT คลิกที่ Unspecified ค่ะ กรณีนี้บริษัทนี้เราไม่เคยบันทึกเข้าระบบนะคะ เราจะกด Unspecified เงินมัดจำนะคะ เราจะใส่ไป 500 บาทค่ะ เมื่อเราใส่จำนวนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคลิกถูกด้านบนค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ